จึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
เจริญพรโยมเพื่อน ไม่ต้องเสียเวลาเป่าคาถา ก็ทำให้เธอหรือคนอื่นๆหลงไหลได้นะ ด้วยหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ แปลเป็นไทยก็คือ ธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน มีด้วยกันสี่ประการ หนึ่ง ทาน คือการให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ หรือให้รอยยิ้มก็ได้นะ สอง ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะและจริงใจ สาม อัตถจริยา คือความมีน้ำใจช่วยเหลือกิจการงานต่างๆ และสุดท้าย สี่ สมานัตตตา คือความเสมอต้นเสมอปลาย และความเสมอภาคซึ่งกันและกัน เพียงทำให้ได้สี่ข้อนี้ก็จะสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจคนให้มาหลงไหลหลงรักเราได้แล้วนะ ไหนใครเคยทำวิธีไหนกันแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะ เจริญพรโยมเพื่อน